สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสู้ขู่ทวนครับมื้อนี้ ติดตามตัวดีนำอาจารย์โกยได้พี่น้องเด้อนะครับ ตามเพิ่นอยู่ทงไห้ทงหน้าหมู่บ้านเพิ่นสีเขาหัวตะแล้วพี่น้องแล้วเขาแล้วน้ำพอดีแอดก็มาถือมือโสบจากบะพอดีเอาอาจารย์แดงอาจารย์โกยพี่น้องมื้อนี้อาจารย์โกยปล่อยแนวทางนะครับ3ตัวตรงๆพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างได้พี่น้องเด้อนะครับงวดที่ผ่านมาแตกที่นะครับ90ตรงๆพี่น้องนะครับแตกที่90ตรงๆนะครับแล้วก็ข้างล่างแตกที่14ได้พี่น้องเด้อ นะครับเอาพี่น้องสู้พี่น้องมานพี่น้อง ฝาก คิดฮอดอาจารย์โกยน้ำนี่เด้อพี่น้องนะครับเพิ่นกะ บอกถือมาหลายงวดคือกันพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมาแตกทั้งบนทั้งล่างแตก90ตรงๆและก็14ตรงๆพี่น้องแตกบนแตกล่างงวดนี้นะครับแอดกะมาติดตามให้พี่น้องแฟนช่อง ได้เบิ่งได้ชมน้ำกันว่าเพิ่นสิปล่อยตัวใดแต่ว่าเพิ่นโทรบอกแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเพิ่นสิปล่อย3ตัวตรงๆพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับน้องเขามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำนี่ด้วยพี่น้องเด้อคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางลูกทางหลานทางอำเภอชุมแพพี่น้อง นะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ทางทงไฮทงหน้าของอาจารย์โกยพี่น้อง นะครับอาจารย์แดงเพิ่นก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเลขแล้วนะครับแอดกะเดินทางมา หาตัวเลขมาป้อนพี่ป้อนน้องฝากป้าฝากลุงน้ำกัน เพื่อพี่น้องจะได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้ท่านพี่น้องนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิงเขามาชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ อาจารย์โกยเพิ่นถ่าเฮาอยู่นะครับนอนถ่าอยู่เพิ่นพี่น้องนะครับ ว่าเพิ่นสิปล่อยแนวทางตัวใดพร้อมกับจะถามความฝันเพิ่นพร้อมกับจะถามว่าเพิ่นถือหลายปานใดไทบ้านถือน้ำเพิ่นผู้ละหลายหมื่นหลายแสนปานใดแล้วก็เพิ่นถือหลายปานใดพี่น้องแล้วก็ความฝันเพิ่นเพิ่นฝันได้ตัวใดงวดนี้เพิ่นคือมั่นใจแท้ว่า เพิ่นฟัน3ตัวตรงๆนะครับ มันสิแตกบ่แตกนะครับ พี่น้องมารอเบิ่งและมารอชมน้ำกันพี่น้องนะครับ ก่อนนอนอยู่อูพี่น้อง โอ้ยสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ เอา ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาต เอา นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจใหญ่ครับเจใหญ่ผมมาแล้วพี่น้อง เอา เจใหญ่มาแล้วพี่น้องทั้งคน
เอามาแล้ว
เบิดแล้ว
โอ้
เอาบัดนี้พี่น้อง ถามอาจารย์โกยบัดนี้อาจารย์โกยพวกนึงนี่แตกทั้งบนทั้งล่างก็คักขึ้นแน่แต่อาจารย์
โอ้ยแตกทั้งบนทั้งล่างเราถือคนถือหลายแล้วว่าไง
ครับ
ดังแล้วคุมหัวคุมทั้งโรงแรม
ครับ
ซึ่งดังซึ่งโกยสุยังถามเจ้าอาจารย์กุยอาจารย์กุยอาจารย์กุยอยู่
ครับ ครับ
เดี๋ยวท่านบอกเรามัน
ครับ ไทยบ้านเพิ่นถือน้ำลายบ่ติ
ถือหลายอยู่นี่แหละ
ทั้งบนทั้งล่าง90ตรงๆเลยเนาะ
เออ90กับ14
90กับ 14พี่น้องนะครับ
เออ
เอาอันยกหลักฐานเก่าให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยแน่อาจารย์
นะเอา
นะครับให้เพิ่นเบิ่งหลักฐานเก่าก่อนเด้อพี่น้อง
เออ
เอาพี่น้องนี่คือ อาจารย์โกยพี่น้องงวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนี่คือหลักฐานเก่าพี่น้องนะครับอาจารย์โกยเพิ่นให้940พี่น้องนะครับ2ตัวให้90ตรงๆแล้วก็41พี่น้องเลขออก14แตกบนแตกล่างเนาะอาจารย์กุยเนาะ
ครับครับ
ปาดแม่นคักแม่นแน่พี่น้องนะครับท่านถือมากก็คือ ถือทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บาทนี้ ได้เบิ่งของเก่ามาบัดเนี่ย
เออ
ได้เบิ่งของเก่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้ถามอาจารย์บัดเนี่ยอาจารย์ฟันดีบ่งวดเนี่ย
วันนี้ฝันดีอยู่ว่ะ ฝันว่ามีแนวใดในหยังนี่ล่ะเขามาให้มาหยังอยู่
ครับ
ฝันว่าเขาเนี่ยมาให้เอาหยังมาให้
ครับ
เอาว่าพะนะเอาตัว บ่จังไดเอามาให้กันเราต้องเอาแล้วเนาะ
ครับ
มันว่ายิงมาหาเอาเอาเด้อเอาเด้อใส่เสียแดงมา
ครับโอ้ใส่เสียแดง
เอาซะพะนะบ่น้ำหลกพะนะเอาให้เอาตัว
ครับ โอ้เอามาให้เลยบ่เถาะ
เอามาให้เฮาไหม
โอ้บัดนี้อาจารย์เอาบ่บัดเนี่ย
เอาแล้วเนาะบ่เอาจังได๋
เต้ โอ้ เลขสิบ่เข้าสิเด้อ
แดงครึ่งๆไหมเนาะงอก บัดนี้เลยไป เอาบิดเอาแล้ว
ครับ
ให้ใช้เอารถเอารถไปนะ เอาแล้วนี้ ดีที่เขาแล้วเรียกที่เก็บ นี่ฮะ
ครับ
เรียกชุดนี้แหละ
แต่ว่าอาจารย์ฝันจังซี่นี่ส่วนมากมันเข้าเป็นบ่
เขาทั้งบนทั้งล่างหรอคือหมดก้อน
โอ้ก่อนก็ฝันว่าเขาเอาของมาให้กันเนาะ
ของมาให้คือกัน
โอ
ห้มดก้อน
แต่ว่าเพิ่นนี่ยัดให้
เออ
มันยัดงวดนี้ก็ยัดให้คือเก่า
เออ
โอ้พี่น้องนะครับฝันแบบเก่าอาจารย์เพิ่นมั่นใจที่แตกบนแตกล่างหวดนี่พี่น้อง
มันยิ่งแล้วเอามาให้มายัง ต้องชุดแดงพร้อมนี่เสียแดง
ครับ
มาให้เอา ของก็ว่าโอ้ยคืองามเดี๋ยวเอาให้ซะเอาที่แรกเว้าหยอกเอาแม่เอาแม่จะได้เอาเลยเอาเลยบ่น้ำหรอกนะ
ครับ
แดงครึ่งๆไม่เนาะมาสูงห่วยเว้ยเฮ้ยบ่แล้ว
ครับ
มันเจ้าเอาดิไป
ครับเพิ่นมาให้ปานนั้นแม่นบ่
เออ
โอ
บ่งูคนละเนาะ
้ ครับ มาในอาจารย์กวยได้หลายมาได้งวดนี่งวดนึงหัน
ว่าได้หลายยุ่นแล้ว
ครับ
ได้20,000หมดละ
โอ
20,000 ซื้อ20,000เงินมาหลายเนาะ
้ ครับเงินบ่หลาย จังว่าล่ะ
งวดนี้ เดี๋ยวค่อยแท่งนัก
งวดเนี่ย
เออ
งวดนี้มีความมั่นใจหลายบ่
มวยมันใจหรืองวดนี้มันใจหลาย
มั่นใจหลายปะติ มีตัวใดแน่อาจารย์ที่ว่าฝันออกมาแล้วก็สิฟันออกมาให้
เนี่ย
อันในนี่เห็นบ่เขียนไว้แล้วนี่เนาะ
มันก็ เขียนไว้แล้ว
ใช่ล่ะเอาตัวนี้ออกกันนะเอาออกให้แน่ ดึงออกให้แน่อาจารย์ ดึงเงินตัวบนออกให้แน่ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันตัวเลขของอาจารย์ โกยพี่น้องงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา บัดนี้
นี่ละ 391
โอ้391มันบ่อาจารย์
391 เลข 3ตัว
เอาเพิ่น โอ้
19
ครับ
94
ครับ
92
ครับ
93
ครับ
70
ครับ
71
ครับ
72นี่เท่านี้
72โอ้ตัวเน้นๆของอาจารย์ตัวใดแน่บัดน่ะ
นี่ละ70ครับ91ละ
ครับ
19เนาะ
ครับ
19 19 19
เน้นสองตัวนี้
เรียน2ตัวนี้ละ
กับสามตัว391เต
391
โอ้พี่น้องนะครับ
นี่ทำมีละ
โอ้มีซ้ำนี่เหรอวะที่อาจารย์
ครับครับครับ
ฝันว่ามีผู้หญิงเอาใส่เสื้อแดง
เอายังมาให้เฮานะ
เอาหยังมาให้อาจารย์มันบ่ วันนี้ยัดให้
เนี่ยเราให้เลยแล้ว
ยัดเอาให้เลย
พากินมันแดงคือหึงพากินเลยไหม
ป้าดครึ่งวันก่อนนี่ก็เอายัดให้กัน
เนี่ยให้เลื่อน
โอ
เอาแม่เอาแม่เขาหามาให้มันก็ถือเครื่องบุญทั้งล่างเนาะ
้ ครับ
โอ้ยสิได้พอกันนี่เรียกว่าหลายตัวแม่นบ่
ครับ
หัวหน้าแท็กซี่บ่เสียงูพุ่นเด้อเนาะ
งวดนี้ล่ะสิซื้อตัวละ10 บาท บ่มีก็จะหาซื้อโยซื้อน้ำอาจารย์ไว้
ซื้อตัว
ครับมันโศกมันมานพอได้ใส่หนีรถมอไซค์
ว้ายได้แล้ว20 บาทมื้อก็ยังดีเด้อเท่าใดดีเบิดแล้ว
ครับ
มีหน่อยซื้อหน่อยแล้วเนาะ
พอได้ซื้อเอ็มร้อยสู้อาจารย์กินเนี่ยสันได้ว่า
มีหลายก็ซื้อหลาย
มายามใดก็บ่ได้ซื้อให้กินจ้าเกียจะขอโทษขออภัยเด้ออาจารย์เด้อ
มีหลายซื้อหลายล่ะ
เอาพี่น้องนะครับอาจารย์โกยบอกว่ามีหลายซื้อหลาย มีหน่อยซื้อหน่อยนะอาจารย์เนาะ
แม่น
บัดนี้สิถามเขา
ซื้อหลายก็ได้หลายแล้วงวดนี้
ครับ
ซื้อหน่อยก็ได้หน่อยตามหน่อยแล้วเนาะ
ครับ โอ
แนว้ บ่เอาไปเราบ่ซื้อสิออกมากวนสิได้เนาะหัวหน้า
ครับ
ต้องซื้อตัวแท็กซี่ต้องซื้อ
ต้อง ครับ
2 งวด3 งวดติดกันหรอ
ครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ งวดนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่ที่สี่ถึงเหรอ
ที่สี่ที่ห้าวะ
งวดนั่นก็ถือสองตัวบนสองตัวล่างงวดรุ่นมาหลุดแล้วงวดรุ่นมาเข่าสองตัวบนสองตัวล่างอีกเนาะ
บนล่าง
แล้วบัดนี้งวดต่อมาก็มาเข่าอีก
เขาอีกนะ
บัดนี้งวดนี้ อาจารย์มั่นใจมาแท้แตกแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเลขหน่อยๆชุดหน่อยๆหางเลยพี่น้อง
ซ้ำนี่แหละ
วงกลมที่19แล้วก็70พี่น้องสามตัวก็391นะครับเพิ่นว่าถือแท้ในงวดนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่าซื้อหลายได้หลาย
ถือแท้แล้วมัน ซื้อหลายได้หลายน่ะ
ซื้อหน่อยได้หน่อยนะอาจารย์เนาะ
ซื้อหน่อยได้หน่อยล่ะ
ครับเอาสำหรับแนวทาง ของอาจารย์กุยได้พี่น้องเด้อพี่น้องส่งพี่น้องมาน นะครับฝากถึงพี่น้องสุขุทุกคนนะครับซอยค่าขนมข้าวต้มน้องมะลิน้ำในเด้อพี่น้องตาเพิ่นก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องนะครับแอดกะเป็น สื่อกลางเป็นสะพานบุญบอกพี่บอกน้องสู่ขู่ทุกคนอย่าลืมซื้อเป็นบ่อาจารย์
แม่นแม่น
อย่าลืมซื้อเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อนะครับ
จะลืมซื้ออีหลีจะลืมซื้ออีหลี
แอด กะเลียใจอีหลีอีหลีได้อพี่น้องถ้าเลขเพิ่นเข่ามานี่ ถ้าเข้าบนเข้าล่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นเขาทั้งบนทั้งล่างเขามา
บ่มีเข่าว่าบนตัวเดียวมีถ้าเข่าก็เข่าพร้อมทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เรียก บัว เรื่องว่าก้อนเขาบนล่างพร้อม
ครับ
เต็มเต็มเลยเนาะ
ครับ
กาให้เต็มเต็มอีกแม่นบ่
ครับ พี่น้องนะครับเอาอันนี้เอาลงได้แล้วบัตรตัวนี้วันนี้มัน เพิ่นเห็นแล้วล่ะบัดนี้ให้เพิ่นเบิ่งอีกรอบนึงก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยลมพัดด้วยพี่น้องเด้อ นะครับนี่คือ เลขของอาจารย์โกยพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งชมนำกัน นะครับงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566พี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมาแตกบนแตกล่างพี่น้องนะครับแตกที่90ตรงๆเลยพี่น้องนะครับสำหรับเลขล่างแตกที่14พี่น้องนะครับงวดนี้เพิ่นมั่นใจครับความฝันก็คือเห็นผู้หญิงใส่เสื้อแดงเอาของมาให้ยัดให้เลยพี่น้องยัดให้ยัดใส่มือให้นะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยเอาพี่น้องงวดก่อนก็คือการฟันแบบเดียวกันแตกบนแตกล่างงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจว่าแตกบนแตกล่างได้พี่น้องเด้อนะครับนี่คือเลขงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566ของอาจารย์กุยพี่น้องนะครับอาโศกมันอย่าลืมอาจารย์กุยด้วยพี่น้องหักกันแพงกันนะครับผมก็เป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องแต่อาจารย์กุยย้ำนะครับงวดนี้มั่นใจ
มันใจแท้ครับมันใจแท้
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้วงอน
1,000%หรือล้านเปอร์เซ็นต์ก็อาจารย์
ล้านเลยเอาล้านเลยงอน
ล้านเลยเป็นบ่
ทั้งบนทั้งล่างล่ะ
ป้าดพี่น้อง
สื่อบนสื่อล่างจ้ะเนาะอาจารย์ทวี
ครับซื้อบนซื้อล่างไว้เห็นบ่อ๋อพี่น้อง
ออกตัวตรงมาเรื่อยๆ
ออกตัวตรงเลยที่อาจารย์
ตัวก็ออกตัวตรงเห็นมัน
โอ้กว้างก็ออก90ตรงๆนะครับแล้วก็4114พี่น้อง นะครับงวดนี้เพิ่นก็ว่าออกตัวตรงพี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์โกยพี่น้องนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องอย่าลืมซื้อได้อพี่น้องเด้อ่นะครับ
แม น สื่อลีเด้อ
นี่ล่ะคืออาจารย์โกยอาจารย์แดงเนี่ยถ้าเข่านี่เข่าหลายงวดติดต่อกันได้พี่น้องนะครับ
สามงวดสี่งวดห้างวดพุ่นแล้วเขาไล่ไล่ไล่กันเลยเขา
ครับ บ่ธรรมดาได้พี่น้องเลขของเพิ่นถ้าเข่าติดต่อกันเข่ากับเข่าแตกบนแตกล่าง ของอาจารย์โกย
ปล่อยทีเดียวแล้วเลยดิ
ชุดเดียว
ชุดเดียวแล้วเลย
คลิปเดียวแตกโป้งเลย
แตกโป่ง
บ่มีคลิปสอง
บ่มี
ไม่มีโค้งสุดท้ายคือหมู่ได้พี่น้องอาจารย์โกยนี่เป็นคนปล่อยคลิปเดียวแตกโป้งทันทีพี่น้องนะครับคลิปเดียวไม่มีคลิปสองพี่น้อง
บ่ แตก
คลิปเดียวจบแตกทันทีพี่น้องนะครับเอาพี่น้องบ่เสียก็ย้อนไปเบิ่งคลิปนะครับแต่ลงคลิปเพิ่นมาแตกเทละเทียเทละบนเทละล่างเนาะแตกบนแตกล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ ครับครับ
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสำหรับแนวทางของอาจารย์โกยพี่น้อง
ถึกซี่สีดีตลาดจะตัวอาจารย์ทวีมันว่าอาจารย์ที่ว่า
ครับอย่าตัวได้พี่น้องเด้อสื่อแน่พี่น้องนะครับ สื่อน้ำแน่นะครับนี่คือหลักฐานเก่าแหละพี่น้องนี่ของเก่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้โชว์น้องกันนะครับตรงๆเลข90พี่น้องนะครับแล้วก็41พี่น้องนะครับนี่คือหลักฐานเก่าของอาจารย์โกยนะครับนี่เอาเราจะว่าตัวกันพี่น้องนะครับ นี่แตกบนแตกล่างติดตามให้พี่น้องแฟนช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ ให้อาจารย์โกยบอกกับพี่น้อง FC ไว้พ่อพี่น้อง FC ในอาจารย์โกยถ่ายคลิปแล้ว
โอ้ยซื้อนี่เด้อพี่น้องพิซี่บัดนี้เอามันแน่นอนเนาะงวดแน่นอนนี่
ครับ
เจ้าว่าบ่แน่นอนที่ซื้อแท้ๆเอาไปแล้วบ่ซื้อเสียใจเนาะ
ครับ
ซื้อหลายได้หลายแล้ววันนี้
ครับ
ซื้อหน่อยเจ้าก็ได้หน่อยแล้ว
ครับ
มีเงินหลายทุ่มเลยวันนี้
ครับ
แม่นว่าอาจารย์ที่ว่า
ครับแมนครับ
พ่อได้กินกาแฟน้ำนี่ไหม
พอได้กินอร่อยน้อยจานเนาะ
ครับ
เอามีบ่มีก็จะซื้อให้กินดอกมือนี่ก็ได้ นะครับ
เอาวันดีเนาะอาจารย์เนาะ
เอาบัดนี้ขอให้อาจารย์อยู่ดีมีแห้งขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางในครั้งนี้ขอให้เลขอาจารย์เข้าเฮงๆปังๆให้พี่น้องรวยร่ำรวยๆสู่ผู้คนขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาพี่น้อง
เด้อจะลืมอาจารย์ทวีเด้อ
ครับผม
อาจารย์ทวีนำมาเอาเรื่องนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สันมาดีอาจารย์ทวีว่าตึ้งไข่ตึ้งหยังส่งมาค่าน้ำมันอาจารย์ทวีนำตัวฝึกที่ไรเนาะ
ครับผม
ที่มีเอาจะเรียกไปหรือว่าส่งมาแจอาจารย์ทวีก็ว่ามีเงินเจอบ้าง
ครับพี่น้องไข่นาวก็มาหาตัวเลขบอนพี่บอนน้องญาติพี่น้องบ่ได้โชคบ่ได้หมานน้ำกันก็จังว่าจังเห็นล่ะพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเฮงๆปังๆลำๆรวยๆ
เด้อสุคน
สู่ทุกคนพี่น้องนะครับขอเป่าตุงๆเฮงๆในมือประจำวันที่1 ธันวาคมของอาจารย์โกยในรอบนี้แตกบนแตกล่างได้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ